สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยูเครนกำลังเรียกร้องการสนับสนุนจากสหรัฐในการบุกภูมิภาคคุสของรัสเซีย ซึ่งสหรัฐก็ยังสงวนท่าที ยูเครนต้องการให้ตะวันตกอนุญาตให้ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีเข้าไปในเขตของรัสเซียได้ หมายถึงเอาไปใช้ในการบุกคุสได้ แต่ก็ยังไม่มีใครโอเคนะครับ ต้องอธิบายตามจริง ที่ผ่านมารัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนใช้ ATACMS ในการโจมตีคุส แต่ว่ายูเครนปฏิเสธ พร้อมทั้งเผยแพร่วิดีโอ mig 29 ติด jdam er และพยายามบอกว่ายูเครนใช้ jdam er ในการทำลายสะพานที่ภูมิภาคคุส ที่ผ่านมาสหรัฐส่งอาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนก็คือ ATACMS เท่านั้นที่มีพิสัย 300 กิโลเมตรไม่เกินข้อตกลง ยูเครนก็พยายามขออาวุธพิสัยไกลกว่านี้ จนล่าสุดมีข่าวจากรอยเตอร์ว่าสหรัฐใกล้พิจารณา JASSM ขีปนาวุธร่อนให้กับยูเครน ความหมายก็คือมีความเป็นไปได้ที่จะอนุมัติส่ง JASSM กำลังพิจารณาอยู่ยังไม่ยืนยัน และก็ยังไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ราคา JASSM ลูกละ 24 ล้านบาท อันนี้ถ้าส่งให้ยูเครนก็คงไม่เยอะมากสัก 40-50 ลูก อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว ยูเครนหวังว่าจะได้ 1,000 ถึง 2,000 ลูก อันนี้ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น รอยเตอร์คาดว่ารัฐบาลของสหรัฐจะอนุมัติ JASSM ไว้ในแพ็กเกจการช่วยเหลือยูเครนในฤดูใบไม้ร่วงนี้ก็คือช่วงนี้แหละครับก่อนถึงฤดูหนาว แต่ว่าการส่งมอบอาจจะล่าช้าออกไปหลายเดือน เนื่องจากต้องพิจารณาทางเทคนิค รอยเตอร์กล่าวไว้แบบนั้น แอดมินไม่ได้คิดเองนะครับ JASSM เป็นขีปนาวุธค่อนข้างซับซ้อน มีพิสัยประมาณ 370 กิโลเมตร ไกลกว่า Storm Shadow ที่มีพิสัย 250 กิโลเมตร ในรุ่นส่งออกที่ยูเครนได้รับ แน่นอนว่า JASSM รุนแรงน้อยกว่า Storm Shadow แต่ว่าได้พิสัยที่ไกลมากขึ้น JASSM เป็นขีปนาวุธร่อนที่ปล่อยจากเครื่องบิน ความหวังของยูเครนก็คือ F-16 ซึ่งใช้ได้อยู่แล้ว การส่ง JASSM ต้องดูเรื่องการใช้งาน F-16 ด้วย ว่าไปถึงไหนแล้วในตอนนี้ การพิจารณาทางเทคนิคที่รอยเตอร์พูดถึง ก็น่าจะหมายถึงเรื่อง F-16 นี่แหละครับ mig 29 ไม่น่าจะติด JASSM ได้ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีการ modify mig 29 ให้ใช้ JASSM ได้ เพราะว่า su 24 ก็มีข้อจำกัดเยอะเรื่องพิสัยการบิน ถามว่า JASSM จะมาเปลี่ยนเกมให้กับยูเครนได้ไหม มันก็มิถึงขนาดนั้น แต่ว่าจะทำให้ยูเครนตอบโต้รัสเซียได้ดีขึ้น ต้องเข้าใจว่าพวก JASSM Storm Shadow Scalp EG ATACMS มันเป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีนะครับ เป้าหมายคือโครงสร้างทางการทหาร หรือว่าอุปกรณ์ที่มีคุณค่าของศัตรูเอามาโจมตีบุคคลไม่ได้ ก็จะเหมือนกับ Storm Shadow ที่ยูเครนใช้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ยูเครนใช้ทำลายที่มั่นทางการทหาร ท่าเรือ ระบบป้องกัน ลักษณะการใช้ JASSM ก็จะเหมือนกับ Storm Shadow มันก็มีประโยชน์กับยูเครนอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือเครื่องบินที่จะแบก JASSM ขึ้นไป ต้องยอมรับว่าพื้นที่สู้รบอยู่นอกเหนือพิสัยการบินของยูเครน เพราะว่ายูเครนเหลือสนามบินไม่มาก ส่วนมากอยู่ทางภาคตะวันตกของยูเครน ถ้าถามว่า F-16 ปล่อย JASSM จากภาคตะวันตกของยูเครนแล้วไปโจมตีรัสเซียทางภาคตะวันออกจะได้ไหม พิสัยของ JASSM แค่ 370 กิโลเมตร ไปไม่ถึงหรอกครับ F-16 ต้องบินมาทางภาคกลางของยูเครน เอาตรงๆก็พอทำได้ แต่ว่าไม่สะดวกมากนัก แต่ว่ามีดีกว่าไม่มี ขอให้ได้มาก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่อนุมัติ ยังไม่ได้ ต้องรออีกสักพัก แต่ว่า JASSM ก็เป็นความหวังของยูเครน ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 4 กันยายน 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 620,350 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,390 นาย รถถัง 8,618 เพิ่มขึ้น 7 รถยานเกราะ 16,848 เพิ่มขึ้น 27 ปืนใหญ่ 17,694 เพิ่มขึ้น 30 จรวดหลายลำกล้อง 1,177 เท่าเดิมนะครับ ระบบป้องกัน 940 เท่าเดิม โดรน 14,616 เพิ่มขึ้น 43 เครื่องบิน 368 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 328 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 2,580 เท่าเดิม เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 24,700 เพิ่มขึ้น 35 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 3,014 เพิ่มขึ้น 12 นะครับ